สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ อาจารย์ลีพารวยวางแนวทางหุ้นรายวันหน่อยลาวไทย กลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ สนใจเข้ากลุ่มนะคะ ทัก ไอ ดี ไลน์หมดลิสา แปดเก้าเจ็ดแปด เข้ามากันนะคะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูผลงานในกลุ่มของเมื่อวานกันก่อนค่ะ เริ่มที่ลาวสันติภาพนะคะ มารูดห้าค่ะ หน่อยอาเซียนมาชุดวินนะคะ หกแปดกลับหัวก็คือเก้าแปดค่ะ นี่เช้ามารูดแปดแล้วก็เจาะแปดหกได้สองเด้งค่ะ ห้างเช้ามารูดสามค่ะ หน่อย เอช ดี นะคะ มาตัวเจาะค่ะ หกห้ากลับหัวก็คือเก้าห้า แล้วก็มาชุดวินนะคะ กลับหัวก็คือก็คือเจ็ดเก้าห้านะคะ แตกสามกันไปเลยค่ะ ดอยสตาร์นะคะ มารูดเจ็ดค่ะ นี่บ่าย วี ไอ พี มารูดสี่ค่ะ เกาหลีมารูดสี่แล้วก็เจาะสี่เก้ากลับหัวก็คือสี่หกได้สองเด้งค่ะ จีนบ่ายมารูดศูนย์ค่ะ จีนบ่าย วี ไอ พี มารูดสี่ค่ะ ห้างบ่าย วี ไอ พี มารูดห้าเราก็เจาะแปดห้านะคะ ทั้งหมดสามเด้งค่ะ ไทยเย็นมารูดหกเราก็เจาะหกศูนย์นะคะ ได้สองเด้งค่ะ อินเดียมารูดเก้าค่ะ หน่อยสามัคคีมารูดเจ็ดค่ะ ลาว วี ไอ พี มารูดสามค่ะ อังกฤษ วี ไอ พี มารูดห้าค่ะ ลาวสตาร์ วี ไอ พี มารูดสี่เราก็เจาะสี่สองนะคะ ได้สองเด้งค่ะ เยอรมัน วี ไอ พี มาตัวเจาะนะคะหกสองกลับหัวก็คือเก้าสองนะคะ รัสเซียมารูดสาม สามมาบนล่างก็ได้สองเด้งค่ะ เยอรมันมารูดสามค่ะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี มาชุดวินนะคะสี่หกกลับหัวก็คือสี่เก้าค่ะ วันนี้เรามาแบ่งปันแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ สูตรที่หนึ่งค่ะ ชุดเก้าตัวก็จะมี แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ชุดวินก็คือ ศูนย์หนึ่ง สอง สาม แปด เก้า นะคะ ต่อไปเป็นลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ สูตรที่สองนะคะ คำนวณได้รูดหกค่ะ เราก็เจาะหกสองหกสี่ ชุดวินก็คือสองสี่หกนะคะ วันนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ลีพารวยได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ